วันนี้จะมีความคืบหน้าต่อเลยก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยทนายตั้ม
อืม
หอบเอาหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับเส้นเงินจากเว็บพนันที่มันโยงไปถึงตำรวจเนี่ย30 นาย
ครับ
แล้วสุดท้ายมันก็จะไปอยู่ในครอบครัวของบิ๊กตำรวจด้วยว่าอย่างนั้นรับเงินจากพวกเว็บพนันเนี่ยหรือว่าธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยเดือนละเป็นร้อยล้านนะครับ
ครับ
ทนายตั้มแฉก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยก็หอบหลักฐานทั้งหมดไปให้ที่ปปป.ก็คือ ผู้การเต่านะครับก็คือรับเรื่องนี้เนี่ยไปตรวจสอบกันต่อ ทนายตั้มเนี่ยไปเจอกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติทีนี้ตั้งแต่ตอนแรกที่มาเจอกันเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางผู้การเต่าบอกว่าสวัสดีทนายเพื่อประชาชน
ที่เจอกันเลย เออทักทายก่อนเลย
นะ ทักทายกันแบบนี้เลยทนายตั้มก็บอกโอ้ยวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆผมชื่นชมตัวของผู้การเต่ามานานแล้ว
ติดตามผลงานมานานแล้ว
หวานเจี๊ยบตั้งแต่เริ่มต้นว่าอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้เนี่ยทนายตั้มก็เลยถามเลยว่าหนักใจไหมครับเนี่ยวันนี้ผมเอาหลักฐานมาให้แล้วสุดท้ายถ้าเกิดหลักฐานตรวจสอบแล้วมันไปถึงบิ๊กตำรวจนายหนึ่งซึ่งตัวของผู้การเต่าเองก็ถูกมองว่าเป็นลูกน้องเป็นคนใกล้ชิดของบิ๊กตำรวจนายนี้
แล้วถ้าเกิดว่า ข้อมูลของผมเนี่ยมันไปตรวจสอบพบว่า
เดี๋ยวจะทำคดีลำเอียงหรือไม่
ผบตรมีความผิดเนี่ยท่านพร้อมที่จะดำเนินคดีไหมครับ
ทำให้ผู้การเต่าก็สวนกลับบอกโห
คือต้องบอกว่า
ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าประตูห้องขัง
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย
แล้วผมไม่ใช่เด็กของใคร
นะครับไม่มีว่าจะยศใหญ่ยศเล็กนะครับ
โตมาได้ทุกวันนี้ ด้วยสมองและสองมือทำขึ้นมาเองทั้งนั้น
เรา บอกว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียม กันนะครับ
การที่ทนายตั้มเอาข้อมูลมาให้วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ตำรวจ
แล้ว นโยบายท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านก็
จะได้ทำความสะอาดบ้านของตัวเองครับ
ให้ความเป็นธรรม กับทุกคนนะครับคือผมบอกแล้วว่าไม่มีใคร ใหญ่กว่าประตูห้องขัง นะครับทุกคนเข้าไปพักผ่อนได้สบาย ใหญ่เท่าไหนก็จับนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีลำเอียงนะไม่มีลำเอียงแล้วผมอะไม่เคย ใช้คำหยาบๆไม่เคยเลียตูดนาย เพื่อความเจริญก้าวหน้า ผมโตมาด้วยสองขาสองมือแล้วก็ สมองผมเอง นะครับท่านต่อศักดิ์ก็เป็นผู้บัญชา แต่ผมไม่ได้เป็นเด็กใครผมก็ยังยืนว่าผมไม่ได้เป็นเด็กใครนะครับ ผม
นี่ก็คือในมุมของคนที่ต้องรับหลักฐานไปตรวจสอบส่วนมุมของคนที่ออกมาแฉคือทนายตั้มบอกว่าข้อมูลหลักฐานทั้งหมดที่ได้เนี่ย
ครับ
มีวงในเป็นสายตำรวจเอามาให้ตอนนี้เนี่ยพอส่งหลักฐานให้กับบิ๊กเต่าผู้การเต่าแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะให้ปปชปปป.นะป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยก็จะได้ตรวจตรงนี้กันต่อหลักฐานเนี่ยตรวจไปเลย
ครับ
ส่วนที่ ทนายความของบิ๊กต่อวันนี้จะมีการแถลงและจะฟ้องกับทนายตั้มเจ้าตัวบอกผมไม่หนักใจเลยนะ
เออ
เพราะหนึ่งในทีมทนายของบิ๊กต่อก็คือคุณอัจฉริยะแล้วที่ผ่านมาคุณอัจฉริยะฟ้องทนายตั้มมา6คดี ศาลยกฟ้องหมดเลย
เออแล้วก็เลยไม่กลัวเลย
แม่ ไม่กลัวรู้ทางกันหมดแล้วและยังฝากไปถึงคุณอัจฉริยะด้วยซ้ำบอกอย่าไปตกเป็นเครื่องมือของใครครับ
ผมมีบัญชีของใครที่เกี่ยวข้องกับผบ.ตร.เขาต้องไปหาด้วยตัวเองมันถึงจะเป็นสำนวนที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่ว่าให้ผมซึ่งเอาหลักฐานอะไรไม่รู้ไปยื่นหาหลักแหล่งที่มาไม่ได้ผมเหมือนคนชี้ช่องครับ ชี้ช่องให้ตำรวจไปทำตามที่ เส้นเงินเนี่ยมันไปพี่อัดครับ มายืนอยู่ข้างประชาชนดีกว่าประชาชนน่าจะอยากเห็นนะครับทนายตั้มกับอัจฉริยะมาลุยเรื่องส่วย นี่ผมพูดเองผมยังขนลุกเลยเนี่ยพูดออกไปได้ยังไง
เนี่ยขนลุกเลยนะฮะ
เราก็ขนลุกเนาะ
ครับ
ดูซิว่ามันอยู่กันคนละข้างมาโดยตลอดอ่ะ
นั่นสิ
จะอยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย
ถ้ามาอยู่ด้วยกันได้มันจะเป็นยังไงล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับในมุมของคุณอัจฉริยะออกมายืนยันเลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย บ่ายโมงครึ่งไปแน่นอนไปถึงศาลไปฟ้องทนายตั้มนะฮะเกี่ยวกับข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแน่นอนทีนี้ในมุมของทนายของบิ๊กต่อครับก็คือคุณสุทธิพงษ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะกับสิ่งที่ทนายตั้มเนี่ยออกมาแฉเลยมีการเปิดหลักฐานเยอะแยะมากมายโยงไปถึงคนในครอบครัว
คดีที่เกี่ยวเนื่อง กันทั้งหมดเนี่ย เราจะส่งให้องค์กร
โยงไปถึงหน่วยงานโยงไปถึงวัดทำให้ทุกคนเนี่ยเสียหายแบบนี้อยากจะถามกลับเหมือนกันว่าไอ้เอกสารเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของจริงหรือเปล่า
ในการทำคดีต่อ นะครับ เพื่อจะได้ให้
และไปได้ข้อมูลมาจากไหนเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอนนะฮะและถามว่าบิ๊กต่อเครียดไหมกับการที่ถูกโยงแบบนี้ซึ่งก็บอกว่าก็ไม่ได้เครียดอะไรเหมือนกันเพราะที่สำคัญคือไม่มีหลักฐานโยงไปถึงบิ๊กต่ออยู่แล้วครับ
ดีที่เกี่ยวเนื่อง
ใกล้แล้วใกล้จะยื่นฟ้องแล้วเพราะว่าตอนนี้ทำเอกสารอยู่แต่ข้อมูลเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าตรงนี้มันต้องตรวจสอบก่อนมันไม่ใช่ว่าพอเขาเอานำอะไรมานำเสนอแล้วเราก็เชื่อไปหมดว่ามันเป็นไปตามที่เขามานำเสนอเนี่ยตรงนี้มันต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
เอานัดกันแล้วนะฮะ บ่ายโมงครึ่งที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ที่เกี่ยวเนื่อง
ฝั่งทนายบิ๊กต่อก็จะมีการแถลงตอบโต้ทนายตั้มแล้วก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
กันทั้งหมด เราจะส่งให้องค์กร กลางหรือปปช.
ส่วนชุดทำคดีเว็บพนัน BNK Master นะครับ
ในการทำคดีต่อ ทั้งหมด
หลังจากที่ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊ก
เพื่อจะได้ให้
ไป2รอบแล้วล่าสุดจะออกหมายเรียกรอบที่3เพราะว่า2รอบไม่ไปทีนี้พอมันมีรอบ3เนี่ยเดี๋ยวรอบ3ก็จะเหมือนรอบ2ตรงที่ว่าหมายเรียกจะส่งไปที่บ้านที่วิภาวดีซอย
ครับ
60ส่งไปที่ทำเนียบเพราะตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็คือไปช่วยราชการสำนักนายกและก็จะส่งไปที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดที่จังหวัดสงขลาสำหรับรอบที่3เนี่ยกำหนด ให้บิ๊กโจ๊กต้องเข้ารายงานตัวไม่ใช่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาภายในวันที่1เมษายนที่กองบังคับการตำรวจนครบาล2ซึ่งถ้ารอบ3นี้ยังไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับมันจะไม่มีรอบ4ละเพราะว่ารอบที่4จะเป็นการขอศาลออกหมายจับคุณผู้ชมทีนี้ก็ต้องดูว่าการที่จะขอศาลออกหมายจับเนี่ยมันต้องมีนายพลเนี่ยเป็นคนเซ็นเพราะว่ายศเนี่ยต้องเป็นตำรวจชั้นสูงสูงกว่าบิ๊กโจ๊กมีใครอ่ะตอนนี้ก็รักษาการผบ.ตร.ใช่ไหมบิ๊กเต่าใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็ การขอศาลออกหมายจับมันก็จะได้ถ้าเกิดรอบ3แล้วบิ๊กโจ๊กไม่ไปการขอศาลออกหมายจับมันก็จะได้เป็นการพิสูจน์ว่าการขอออกหมายเรียกในรอบ1 2 3ที่ผ่านมาเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะว่าที่บิ๊กโจ๊กแล้วก็ทีมทนายความโต้ก็คือว่าการออกหมายเรียกมันไม่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่ต้น ก็เลยไม่รับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รับดูซิว่าหมายเรียกรอบ3สุดท้ายแล้วจะรับและไปรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่นะครับ
ครับผม